ผมรู้สึกปฏิบัติธรรมยิ่งเพื่อนน้อยยิ่งเข้าถึงเรายากเหมือนเราเป็นคนเก็บตัวโลกส่วนตัวสูงซะงั้น มันแล้วแต่เราไงเราอยากวิเวกหลีกเล้นไง คือคนปฏิบัติธรรมไม่ใช่ว่าเพื่อนน้อยเพราะว่าไม่คบไม่มีใครคบนะเรานะไม่คบเขาไม่ใช่เขาไม่คบเราอาจารย์นะคนอยากคบเยอะแยะอาจารย์ไม่คบ ใครชวนไปไหนจะก็ไม่ไป แล้วพอเวลาชวนไปเรื่อยๆมันไม่ไปใครจะอยากคบอ่ะมันก็ไม่คบสิทีเนี้ย เพราะอะไรก็ชวนกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่ไปเดี๋ยวมันก็เลิกชวน อาจารย์เป็นคนเลือกคบคนนะ อาจารย์จะเลือกคบเฉพาะคนที่เป็นกัลยาณมิตรไม่เป็นกัลยาณมิตรไม่คบ ถ้าคบแล้วไปในทางเสื่อมไปในทางสามไม่ไปจะไปทำไมอ่ะ มันไม่มีประโยชน์ในการไปไปแล้วทำให้เกิดอกุศลมากกว่ากุศลจะไปเพื่อ ในเมื่อเราปฏิบัติธรรมเพื่อเจริญกุศลไม่ใช่เหรอเราปฏิบัติธรรมเพื่อถอนอุปทานขันธ์ห้าไม่ใช่เหรอเราปฏิบัติธรรมทุกวันนี้เราวิเวกหลีกเร้นทุกวันนี้เพื่อดับอกุศลเจริญกุศลเพื่อถอนจากอุปทานขันธ์ห้า เพื่อก้าวเข้าสู่การพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายไม่ใช่เหรอ อ้าวแล้วเราจะไปคุกคีกับชาวบ้านเขาทำไมอ่ะ เออถ้าคุกคีแล้วเกิดกุศลเป็นกัลยาณมิตรแก่เราคุกคีเลยแต่ถ้าคุกคีแล้วเป็นไปเพื่ออกุศลเจริญมากกว่ากุศลจะไปคุกคีทำไมอ่ะ ไม่มีเหตุมีปัจจัยไม่มีเหตุมีผลเลย เพื่อนน้อยๆอย่าดีจำไว้เพราะอะไรไม่เปลือง เพื่อนมากอะนะเปลืองมากอาจารย์จะบอกให้ ยิ่งเพื่อนมากลากกันไปเนี่ยมีแต่เรื่องเสียตังค์ สมัยก่อนนะอาจารย์บานจะไทยเถียงกันหมดลูกน้องนี่บริเวณว่าแวดล้อมรอบข้างเต็มไปหมดจะไปไหนก็ต้องเลี้ยงมัน มันไปไหนก็เลี้ยงมันมันก็รักเราดิยิ่งเลี้ยงมันก็ยิ่งรักอ่ะให้ตังไงอ่ะเดี๋ยวกูจ่ายเอง ไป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 กูเดี๋ยวกูออกให้ ใครจะไม่รักก็มีแต่จ่ายตังอ่ะไปฟรีไปฟรีอ่ะ แวดล้อมรอบข้างไปหมดเราไม่มีตังสิมันจะครบไหมล่ะ เราไม่มีประโยชน์กับมันสิมันจะครบไหมล่ะ ก็ไม่ครบ เออ เพื่อนดีมีมีเพื่อนเลวมีก็มีเยอะแยะ แต่คำถามคือเกิดประโยชน์ไหมไม่เกิดประโยชน์ก็ไม่จำเป็นต้องคบก็ได้ เออเพื่อนอาจารย์น่ะมากมายมหาศาลแต่อยู่ที่ว่าจะจะคบหรือเปล่าแค่นั้นเอง มันไม่เห็นเหตุจำเป็นอ่ะเวลาคบกันไปก็มีแต่มานั่งเล่าอะไรกันก็ไม่รู้พูดแต่เรื่องเพ้อเจ้อ คุยอะไรกันมีแต่เรื่องใต้สะดือมานั่งคุยกันแต่เรื่องทุเรศทุลังจะไปคุยกับมันทำไมมีแต่อกุศล คุยไปคุยมาหันมาเรื่องเงินอีกแล้วคุยไปคุยมาลำบากเรื่องนั้นลำบากเรื่องนี้อีกแล้วมันมีแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้ ทุเรศทุลังนินทาคนนั้นบ้างคนนี้บ้างพูดถึงชาวบ้านบ้างอะไรบ้างไม่อยากฟังก็เดินออกก็ไม่คบขี้เกียจพูดด้วยขี้เกียจคุย คุยทำไมมันมีแต่อะไรก็ไม่รู้มีแต่ความเป็นมูดเป็นคูดมีแต่กิเลสตัณหา ชวนไปแต่ละที่แต่ละที่ไม่ได้มีประโยชน์หาอะไรมีแต่เรื่องเสียตังค์เอ้ยไปไปดูหนังการเสียตังค์ไหมล่ะเสีย เงินทองนะเก็บพอแล้วเหรอมีพอสำรองจ่ายในการใช้ชีวิตประจำวันเมื่อเกิดยามฉุกเฉินหรือยังยัง ยังชักหน้าไม่ถึงหลังอยู่เลยแต่ไปเฮทะโลตามกันไปไปกางเต็นท์กันไปฮิวใจกันไปไปไปนั้นตกทะเลกันไปไปก็เฮทะโลกันไปกลับมานอนเครียด ตายหาแล้วกู้หนี้ยืมสินรูดบัตรเครดิตกดเงินสดไปจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายมัวแต่ไปฮิวใจกันมัวแต่ไปสนุกสนานกันชวนกันไปเฮกันไปเฮกันไป ค่าเหล้ายาปลาปิ้งตับไตไส้พุงไปปิ้งไปย่างกันนะเป็นไงล่ะสบายใจสบายใจ กลับมาเป็นไงแห้งเลย กรอบเลยเออ ลำบากไหมล่ะ จะเหลืออะไรนะไปลำบากอ่ะลำบากจะไปหาน่ะไปฮิวใจแหม กลับมาเป็นหนี้ฮิวใจเต็มที่เลย บัตรเครดิตนะรอแออยู่มามาทีนี่เครียดเลยเงินเดือนหรือตังทอน เงินเดือนประดุจเงินทอนจ่ายค่าใช้เนี่ยใช้จ่ายหมดหักบัตรเครดิตหมดเหลืออยู่แค่เนี้ย ใช้ยังไม่ชนเดือนเลยเอาอีกแล้วหายืมอีกแล้วขอยืมหน่อยไม่พอเลยหมุนหน่อยเป็นไงล่ะ เรียบร้อยไหมล่ะเรียบร้อย เป็นไงล่ะฮิวใจเพื่อนเยอะ อ่าสนุกไหมล่ะ เราไปตอบสนองความต้องการของตัวเองความอยากของตัวเอง แต่เราไม่เคยกลับมาดูตัวเองว่ามันเกิดความลำบากเดือดเบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเองหรือเปล่า มันเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองแต่เรามองไม่เห็น ใช่หรือเปล่ามันเกิดความทุกข์ขึ้นแล้วเรายังบอกว่ามันไม่เกิดความทุกข์อีกเหรอ บางคนนะมานะมากเลยนะรูดบัตรเครดิตกดเงินสดออกมาไปเที่ยวต่างประเทศ เพราะเพื่อนไปเราก็เลยอยากไปบ้าง สักครั้งในชีวิตมันต้องมีแหละมันต้องมีบ้างโปรไฟล์ติดว่าเคยไปต่างประเทศ ไปกับเขา กลับมาเป็นไงแห้ง ลำบากลำบนอดข้าวอดน้ำเพื่อเอาเงินไปจ่ายโปะหนี้โปะสินที่กู้บัตรเครดิตมา ไปกู้มาไปยืมหนี้สินหนี้สินมาไปรูดบัตรเครดิตมาไปกดเงินสดมาเป็นไงล่ะ สบายไหม ไปเที่ยวต่างประเทศกี่วันห้าวันโอ้ยมีความสุข happy กลับมาเป็นไงสี่เดือนห้าเดือนอะลำบากลำบน ใช่ป่ะไหนอะสบายใจ มันเบียดเบียนตัวเองมันยังไม่รู้ตัวเลยนะ แล้วบอกสบายใจลำบากจะตายห่าอยู่แล้ว แค่นี้ยังคิดกันไม่ได้